ประชาชนเกินครึ่งครับ เชื่อว่าคุณทักษิณชินวัตรหลังจากนี้จะไปเป็นกุนซือให้กับพรรคเพื่อไทย บทบาทคุณทักษิณนั่นแหละ จะก่อปัญหาจะทำให้คะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยนั้นลดลง 26% ครับ เขาเชื่อว่าบทบาทคุณทักษิณครับ อาจจะทำให้คะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยนั้นร่วงลงไปได้ฉะนั้นการแสดงบทบาทของทักษิณเนี่ยก็จะส่งผลต่อพรรคเพื่อไทยเป็นสำคัญ ในประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลคนเชื่อครับว่าคนส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าการแข่งขันจะมีมากขึ้นกว่าความเป็นมิตรกันนะครับการชุมนุมเขาก็เชื่อว่าคงจุดไม่ติดนะครับอาจจะมีสักประมาณหนึ่งที่เชื่อว่าจุดติด ศูนย์กลางอำนาจอยู่ที่ไหน นะครับเขาบอกว่าศูนย์กลางอำนาจเนี่ยนะครับอาจจะยังคงอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลแต่ยังก็ตามก็จะมีอีกอำนาจหนึ่งก็คือบ้านจันทร์ส่องหล้าเข้ามาเป็นอีกศูนย์หนึ่งที่เข้ามาแทรกแซงนะครับมีคน 14% ครับมองว่าเรากำลังมีนายก2คนอันนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะคุณเศรษฐาคงต้องแสดงบทบาทอย่างเต็มที่นิดนึงเพื่อให้แสดงเห็นว่าประเทศไทยนั้นเรามีนายกรัฐมนตรีเพียงแค่คนเดียวตามกฎหมายรัฐธรรมนูญส่วนในกรณีถึงเรื่องของกรมราชทัณฑ์ครับ คนส่วนใหญ่บอกว่าอำนาจราชทัณฑ์ที่มีอยู่ ควรต้องมีการเปลี่ยนแปลงได้แล้วให้ผู้พิพากษาอัยการและกฎหมายตำรวจเข้ามาร่วมเป็นกรรมการในการพิจารณาครับว่ากรมราชทัณฑ์ควรต้องพักโทษใครควรลดโทษใคร เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมดีกว่าการให้กรมราชทัณฑ์นั้นตัดสินใจแต่เพียงผู้เดียวนั้นถึงเวลาแล้วเราจะต้องมีการปฏิรูปกรมราชทัณฑ์
Nida.